ฉันจะเสียตัวแล้วแก
มาลา แกสามสิบแล้วนะ ไม่ใช่สิบสามจ้ะ
ถูกสถานการณ์อย่างเงี้ยมันเลี่ยงยากผู้ชายเขาก็ต้องแบบหวังไปแล้วไหมนี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะแกก็เตรียมตัวเตรียมใจไปเลยดีกว่าจะได้ save ตัวเองด้วยไง
แต่ว่า ฉันเพิ่งจะคบกับคุณเจตเองนะแกมันไม่เร็วไปหน่อยอ๋อ
โหยแก มาขนาดนี้แล้วอะมันดีอยู่แล้วแหละ แกดูอย่างฉันสิ เสียซิงครั้งแรกกับรุ่นน้องข้างบ้านทั้งที่เมาอยู่อะไม่ได้รักไม่ได้ชอบอะไรมันเลย แต่ก็ ม่วนจอยอยู่
แกยังดีนะที่ยังได้ม่วนจอยอ่ะฉันนี่โดนรุ่นพี่หลอกว่าจะพาไปดูผีเสื้อเสื้อตัวไหนล่ะคะผีผ้าห่มค่ะอุ้ยแกยังดีนะที่จะได้มีกับคนที่แกรักอ่ะ
ใช่
อืม อย่าลืมนะอย่าให้เขารู้เวลาเราแกล้งเราก็ อึดอัดอึดอัด
ในที่สุด วันของฉันก็จะมาถึง ฉันจะเสียตัวแล้วแก
ดีใจด้วยนะแกแกจะได้เสียตัวแล้ว เสียตัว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 
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น